ขายบ้านหลังใหญ่เนื้อที่เยอะนะครับพื้นที่ 2 ไร่คุณผู้ชม โดยเฉพาะตัวบ้านนั้นจะเป็นบ้านไซส์ใหญ่แล้วก็ให้มากับสวนที่เป็นสวนต้นไม้นะครับด้านหลังยังมีบ่อนะคุณผู้ชมบ่อใหญ่ๆไว้เป็นพื้นที่สำหรับทำเกษตรปลูกพวกผักผลไม้ต่างๆนะครับก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งซึ่งอยู่โซนหลังบ้านนะครับ พื้นที่ในส่วนของตัวบ้านนะครับก็จะจัดเป็นตัวสวนนะฮะเน้นเป็นต้นไม้ใหญ่นะตระกูลไม้ที่เอามาลงนะครับคุณผู้ชมเป็นกลุ่มของไม้ล้อมนะฮะรักสายรักป่ารักธรรมชาตินะไม่ควรพลาดเลยคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับของเราก็จะใช้ เวลากับพื้นที่สวนค่อนข้างเยอะนะ จริงๆแล้วตัวบ้านก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเป็นบ้าน2ชั้นนะฮะบ้านหลังใหญ่ซึ่ง ตัวบ้านนั้นจะปลูกอยู่ชิดกับแปลงฝั่งด้านซ้ายแปลงนี้มีโฉนด4ใบนะคุณผู้ชมก็แยกเป็น2โซนโซนที่เป็น โซนที่อยู่อาศัยแล้วก็โซนพื้นที่หลังบ้านนะครับด้านหน้าติดกับถนนลาดยางรถสวนกันได้สบายๆนะครับทำเลที่ตั้งนั้นอยู่ตำบลขุนคงอำเภอหางดงเชียงใหม่ของเรานี่เอง พื้นที่สวนไม่ได้มีแต่ต้นไม้อย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมยังมีบ่อปลาคาร์ฟที่จัดสรรไว้อย่างดีเลยนะครับ พื้นที่โซนนี้เป็นโซนพักผ่อน นะฮะแล้วก็เป็นโซนสำหรับเลี้ยงนกโดยเฉพาะเลยคุณผู้ชม ในช่วงกลางวันนะครับแถวนี้ก็อากาศดีนะครับบวกกับพื้นที่ของเรามีต้นไม้ใหญ่เยอะนะครับ การที่เราจะใช้ชีวิตในเมืองอย่างเดียวนะครับมันมีแต่ความวุ่นวายคุณผู้ชม หลังนี้เป็นหลังที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตนะครับ ด้านข้างก็จะมีบ่อสวยๆนะครับคุณผู้ชม ตัวเพื่อนบ้านนั้นมีเต็มพื้นที่นะฮะ ด้านหน้าของเรานะครับจากประตูบานใหญ่เข้ามานะครับก็จะเจอเป็นพื้นที่สวนยาวจรดด้านหลังเลยนะครับขวามือของเรามีพื้นที่โรงจอดรถนะครับตรงนี้จอดได้หลายคันเลยนะได้ถึง 3-4 คันเลยคุณผู้ชมลองจัดรถดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้ากลางวันหรือช่วงเย็นนะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เย็นตลอดทั้งวันนะคุณผู้ชม ถัดจากพื้นที่โรงจอดรถนะครับสวนตรงกลางโซนนี้ก็ เป็นโซนพักผ่อนนะฮะ พื้นที่ฝั่งด้านนี้ ก็200กว่าตารางวาเลยนะคุณผู้ชม ถือว่าใช้พื้นที่เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับพื้นที่สวน 200 กว่าถึง 300 ตารางวานะฮะกับสวนขนาดนี้นะครับ พื้นที่ทางเดินต่างๆนะครับ ก็จัดไว้อย่างเรียบร้อย ตัวบ่อปลาคาร์ฟเนี่ยครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่มุมไหนๆนะ ก็สวยนะครับเราอาจจะจัดโต๊ะนั่งเล่นไว้สักตัวหนึ่งนะฮะ เลยมาด้านหลัง ขวามือของเราเป็นกรงเลี้ยงนกนะครับคุณผู้ชม สายเลี้ยงสัตว์ต้องเข้าแล้วล่ะ ข้างหลังตรงนี้ยังมีโซนเลี้ยงเต่าด้วยนะฮะ ตัวเขตที่ก็มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ เนี่ยเราเดินไปได้ทุกส่วนของตัวสวนเลยนะคุณผู้ชม นี่มุมนั่งเล่นของเรานะครับ มุมนี้เป็นมุมบาร์บีคิวได้นะ ได้ทั้งมุมบาร์บีคิวนะครับ ในช่วงเช้าๆอาจจะเป็นมุมจิบกาแฟก็ได้ เป็นพื้นที่พักผ่อนเล็กๆนะครับของตัวบ้าน บางทีเราอยู่ในบ้านนานเกินไปมันก็น่าเบื่อนะคุณผู้ชม มีพื้นที่สวนสวยๆแบบนี้ ให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านนะครับ ในรอบด้านฝั่งนี้ก็จะมี ทางเข้าออกของตัวบ้านได้หลายทางนะครับ ลักษณะของตัวบ้านนั้นสร้างเป็นแนวยาวตั้งแต่หัว จรดท้ายของตัวที่ดินนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่กั้นระหว่าง พื้นที่สวนต้นไม้กับบริเวณสวนด้านหลังบ้าน แต่ทุกส่วนของตัวบ้านนั้นเดินเชื่อมหากันได้หมดนะฮะ ด้านหลังตรงนี้นะครับ พื้นที่เหลือๆโล่งๆเลยคุณผู้ชม พื้นที่ก็มีอยู่ประมาณอีก1ไร่นะครับ ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่เลย นะมีขุดบ่อปลาไว้ใหญ่ๆแล้วนะครับ ทางเข้าหลักของตัวบ้านจะอยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ลักษณะของตัวบ้านด้านล่างนะครับก็จะเป็นพื้นที่โถงขนาดใหญ่เป็นโถงแนวยาวเลยนะคุณผู้ชมซึ่งโถงลักษณะนี้นะครับข้อดีของเขาคือเขาเปิดโล่งทั้งตัวบริเวณรอบๆนั้นใช้เป็นบานกระจกบานใหญ่นะครับเปิดรับวิวรับแสงจากภายนอกในขณะเดียวกันก็จะเป็นโถงโปร่งทะลุถึงชั้น2เวลาเราอยู่ด้านในนั้นจะรู้สึกถึงความโปร่งโล่งสบายนะครับแล้วก็โถงแบบนี้จะทำให้ตัวบ้านนั้นไม่ร้อนนะฮะเย็นพอสมควรนะครับบวกกับพื้นที่ของเรานั้นมีฝั่งหนึ่งเป็นพื้นที่น้ำเวลาลมพัดมานั้นเมื่อลมสัมผัสกับน้ำเข้ามาตัวบ้านนั้นทำให้บ้านนั้นไม่ร้อนนะครับและส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสวนที่เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับอันนี้ก็สร้างความร่มรื่นให้กับตัวบ้านได้อย่างดีเลยนะครับประจวบเหมาะบวกกับการก่อสร้างของบ้านนั้นเป็น บ้านที่มีโถงสูงนะครับทำให้ประหยัดพลังงานนะฮะแล้วเวลาอยู่ในบ้านนั้นอยู่สบายคุณผู้ชม และพื้นที่โถงด้านล่างเป็นโถงใหญ่ๆคุณผู้ชมจัดสรรพื้นที่ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับหรือจัดโซนพื้นที่รับแขกนั้นสามารถรังสรรค์พื้นที่ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับตัวเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับเจ้าของไม่ได้ให้ไปด้วยนะครับคุณผู้ชมถ้าหากอยากจะได้ชิ้นไหนนะครับก็อาจจะลองคุยเป็นพิเศษกันนะฮะแต่ถ้าเป็นหลักๆเฟอร์นิเจอร์หลักทั้งหมดนั้นเขาไม่ได้ให้นะคุณผู้ชมเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์นั้นเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่สะสมนะฮะหายากพอสมควรนะครับเจ้าของก็รักก็ห่วงของเขานะอยากได้จริงๆก็มาคุยกับเขาเองนะครับแต่เบื้องต้นแจ้งไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคุณผู้ชม เลยมาด้านในนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดเชื่อมไปหาตรงชั้น2แล้วก็มีครัวอยู่ด้านขวามือของเรานะครับณปัจจุบันนี้เจ้าของก็ยังคงอยู่นะครับคุณผู้ชมก็อาจจะเห็นของใช้ต่างๆนะครับเต็มบ้านนะฮะแต่ถ้าพูดถึงตัวบ้านนั้นโครงสร้างแข็งแรงนะครับยังอยู่ได้อีกยาวนานเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม พื้นที่ครัวก็เป็นครัวใหญ่ๆนะครับเชื่อมต่อกับฝั่งสวนของเรานะฮะ สิ่งที่ขาดหายไปอาจจะเติมพวก เคาน์เตอร์ต่างๆเนาะเพราะณปัจจุบันนั้นเขาจะเป็นพวกโต๊ะนะฮะแล้วก็เป็นเคาน์เตอร์ชั่วคราวนะครับอันนี้ก็สามารถทำเพิ่มเสริมกันได้นะฮะทำไม่ยากคุณผู้ชม ในส่วนของตัวชั้น2นะครับชั้น2ก็จะมี3ห้องนอนนะคุณผู้ชม ตัวชั้นล่างนั้นมี1ห้องโถง1ห้องครัว1ห้องนอนแล้วก็2ห้องน้ำ หลักๆแล้วตัวบ้านของเขาไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับจัดมาเป็น เน้นเป็นไซส์ใหญ่นะฮะ จริงๆแล้วหลังนี้ผมว่าถ้าเป็นสายปฏิบัติธรรมนะคุณผู้ชม อาจจะทำเป็นสถานธรรมได้นะครับเพราะว่าตัวโถงด้านล่างนั้นเป็นโถงใหญ่ๆแล้วก็ในส่วนของชั้นบนก็อาจจะเป็น ห้องพักของสายปฏิบัติต่างๆนะครับมีพื้นที่สวนให้นั่งสมาธินะฮะแล้วก็มีพื้นที่สวนหลังบ้านไว้ ให้ฝึกสมาธิในการปลูก พวกผักผลไม้ต่างๆนะครับ จริงนะหลังนี้เนี่ยเหมาะกับสายปฏิบัติธรรมนะคุณผู้ชม ด้านบนก็จะเป็นห้อง ใหญ่ๆเหมือนกันนะฮะเป็นห้องโยคะห้องออกกำลังกายนะครับเป็นห้องนอนใหญ่ๆทำได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชม กลางวันเราก็ดูแลพวกต้นไม้ไปนะครับอยู่กับความสงบ สำหรับหลังนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ห้องนอนก็พร้อมใช้งานเลยคุณผู้ชม สนใจนะครับนัดชมได้ทุกวันนะครับนัดล่วงหน้า 1-2 วันนะสำหรับหลังนี้ ข้างบนนั้นมีทั้งหมด3ห้องนะครับ แต่ตัวห้องน้ำนั้นมีแค่1ห้องผมว่าห้องน้ำน้อยไปหน่อยนะตัวชั้นบนน่ะจริงๆอย่างน้อยก็ควรมีสัก2ห้องนะกำลังดี นะครับแต่ถ้ามีแค่ห้องเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยพอนะ แต่ก็เน้นนะครับคุณผู้ชมอยู่เป็นครอบครัวไม่ใหญ่มากนะฮะอยู่กันเองอย่างเงี้ยได้อยู่นะครับฝากด้วยนะครับสำหรับหลังนี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ต้องกราบลาคุณผู้ชมทุกท่านแล้วไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ